อยู่ เวลาเอาถึงตรงนี้แล้ว
ครับ
วันนี้มาบุกครับ ดีเจดวงดีนะครับ สถานี 96.50 MHz สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะ
มาบุกถึงที่เลยนะ
ขอบคุณท่าน Dr.Narong ครับ มาเยี่ยมยาม 96.50 คลื่นดีที่พิบูลครับคลื่นคุณภาพ คนคุณภาพของเมืองพิบูลของเรา ครับท่านใดที่ผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมยามถามข่าว มาฝากผลงานเพลงได้นะฮะอะไรก็ขอเพลงได้ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
อันนี้แนะนำศิลปิน
หน้าต่าง
แสนดีลำกระโดงเขามีลูกของเขามีผลงานอะไรเลยแหละ
ผลิตหลังคา
เดี๋ยวโฆษณา
เดี๋ยวผมเข้า
หลากหลายความหนาสั่งตัด
เพลงอะไรที่สุดคือเธอคนนี้ใช่ไหม
มันมีอยู่3เพลงที่ตอนนี้ที่ลงไปที่สุดคือเธอคนนี้ รักเธออย่างแรงแล้วก็
เอาชื่อพี่ได้บอกพี่แสนดี
แสนดีลำกระโดง
03และ 081 133 1090 และร้านพรชัยพิบูลวัสดุสาขา